สวัสดีครับ ร้าน SoleCulture นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Oncloud6 นะครับ เป็นรองเท้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมมากๆของ On นะครับ ตัวนี้จะมีเชือกมาให้1เส้นนะครับ ซึ่งเชือกคู่ตัวเนี่ยนะครับเขาจะคล้ายๆกับสายรัดนะเขาจะมีความกระชับนะครับ ใครที่หลังเท้าอูมนะครับ เนื้อหลังเท้าเยอะนะครับนะฮะแนะนำให้เปลี่ยนเป็นเชือกตัวนี้แทนนะครับ จะใส่สบายมากขึ้นนะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับใส่เป็น sneaker นะครับนะใส่ยืนนานๆ เดินนานๆ ใส่ทำงาน ใส่เข้าฟิตเนสจ็อกกิ้งเบาๆนะครับใส่ดีมากๆรองเท้าน้ำหนักเบามากนะครับ ตัว CloudTec นะครับที่พื้นเนี่ยเขาจะ firm นะครับนะฮะทำให้ตัวไม่เอียงนะครับ เวลาเราเดินเนี่ยนะครับบางทีไปเจอรองเท้านุ่มเกินนะครับ ตัวเซไปเซมากลายเป็นเกร็งตัวแทนนะครับ กลายเป็นเมื่อยนะครับนะแต่ที่สัมผัสกับฝ่าเท้าเรานะครับเขาจะนุ่มนะครับ นี่คือข้อดีของ CloudTec เลยแล้วน้ำหนักเบามากนะครับ ใครที่ทำงานนะครับแล้วหลีกเลี่ยงการยืนนานๆไม่ได้ เดินนานๆไม่ได้นะครับนะฮะตัวนี้นะครับใส่สบายจริงๆนะครับนะฮะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังปวดขาได้ดีเลยนะครับนะน้ำหนักเขาเบาด้วยนะครับนะก็จะมีหลายสีนะครับ มีสีพื้นๆก็มีนะครับ หลายคนนะครับซื้อไปใส่ทำงานนะครับ ใส่เที่ยวแบบเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยโอ้โหใส่สบายเลยนะครับเพราะพื้นเขา firm นะครับนะฮะอย่าลืมนะครับเปลี่ยนเชือกตัวนี้ได้นะครับ ใครที่หลังเท้าอูมนะครับนะฮะใครสนใจของแท้นะครับ ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน SoleCulture ครับ